กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลไทยพี่น้องนะครับรัฐบาลไทยกระจอกระจัน มาหาพี่หาน้องแล้วพี่น้องนะครับทางสำนักเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ ได้เอาแนวทางส่งแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องของรัฐบาลไทยได้อพี่น้องเด้อ รัฐบาลไทยนะพี่น้องนะงวดที่ผ่านมาของวันที่สิบหกพฤศจิกาสองห้าหกเจ็ดพี่น้องนะครับ สำนักใดแน่รุดสำนักใดแน่เข่าพี่น้องเดี๋ยวสิได้กันรู้กันมื้อนี้พี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งย้อนหลังกันเลยพี่น้องเนาะว่าสำนักใดเข่าแน่พี่น้องนะครับ มาเบิ่งมาติดตามผลงานรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะของวันที่ สิบหกพฤศจิกาเนาะพี่น้องเนาะ วันที่สิบหกพฤศจิกาไปกันเลยพี่น้องเจ๊อ้อยพี่น้อง นะครับเนาะ ของเจ๊อ้อยนี่พี่น้องนะครับ งวดที่ผ่านมาของวันที่ อ่า สิบหกพฤศจิกาเนาะพี่น้องเนาะเห็นอยู่เนาะ รัฐบาลไทยเจ๊อ้อยเข้าไปเบิ่งย้อนหลังในคลิปใดเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งบนล่างสองเม็ดเดียวฟันธงสองหนึ่งพี่น้อง นะครับฟันตรงไปสองหนึ่งพี่น้อง นะครับจับคู่สองสี่ สองเจ็ดและสองเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าเจ็ดพี่น้อง เข้ามา เต็มเต็มพี่น้องนะครับสองหนึ่งพี่น้องเอา มาตามต่อกันเลยพี่น้องตามต่อ ตามต่อ เจ๊อ้อยของวันที่หนึ่งธันวา เอาพี่น้องเนาะ หนึ่งธันวาพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยเนาะ วันที่หนึ่ง วัน ที่ หนึ่งทค สองห้า หก เจ็ดพี่น้อง นะครับหนึ่งธันวาสองห้าหกเจ็ดพี่น้องนะครับ รัฐบาลไทย รัฐบาลไทย เจ๊อ้อย นะครับ รัฐบาลไทยเจ๊อ้อยบ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังนะครับมาสองหนึ่ง ตรงๆนะครับไม่ต้องกลับนะครับเนาะ มาเบิ่งผลงานของเพิ่นงวดวันที่หนึ่งพี่น้องเพิ่นจับคู่ให้หยังพี่น้องเพิ่นวิ่งหยังพี่น้องนะครับ เจ๊อ้อยวิ่งบนล่างเนาะ วิ่ง บน ล่าง เจ๊อ้อยวิ่งบนล่างพี่น้อง เก้า กับหนึ่งพี่น้อง เจ๊อ้อยวิ่งบนล่างเก้ากับหนึ่งเด้อรัฐบาลไทยพี่น้องนะครับเนาะ ผลงานเพิ่นก็เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดก็ได้เนาะ นะครับ นะครับ เดี๋ยวรอดูวิธีการจับคู่ของเจ๊อ้อยเนาะพี่น้องเนาะจับคู่เพิ่นมีหยังให้พี่ให้น้อง จับคู่อะไรเนาะพี่น้องพี่น้องสิได้ อ่า เห็นแนวทางของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะนะครับ จับคู่เนาะ จับคู่ของเจ๊อ้อยเนาะ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า นี่คือแนวทางของเจ๊อ้อยจับคู่ให้พี่ให้น้องให้พี่น้องไปพิจารณาเนาะนะครับ มักกะจัดพี่น้องขัดกะผ่านบ่ว่ากันเด้อ แนวทางมีเข่ามีหลุดได้พี่น้องนะครับแนวทางมีเข่ามีหลุดได้เสมอพี่น้องนะครับ ชุดที่สองของเจ๊อ้อยพี่น้องเพิ่นสิจับคู่หยังให้พี่น้องไปเบิ่งกันเลย ชุดที่สอง เนาะพี่น้องเนาะ เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม เก้า หนึ่ง พี่น้อง นี่คือแนวทางของเพื่อนพี่น้องนะครับแนวทางของเจ๊อ้อยเด้อนะครับแนวทางของเราพี่น้อง งวดที่แล้วเพิ่นกับบ่เฮ็ดให้ผิดหวังได้พี่น้องสองหนึ่ง นะครับสองหนึ่งมาเต็มๆไม่ต้องกลับเด้อรัฐบาลไทยเด้อ นะครับ เดี๋ยวใส่หมายเลขบัญชีหามีผู้โชคดีเนาะ ให้ค่านำชากาแฟเพื่อมี ผู้ใจดีนะพี่น้องเนาะ ช่วยน้ำชากาแฟเนาะ นะครับ หนึ่งสามแปด นะครับหนึ่งสามแปดหนึ่ง สองศูนย์นะครับ หนึ่งหนึ่งเจ็ดเด้อธนาคารธกสเด้อพี่น้องเด้อ ผ้าภูมิน้ำจิตน้ำใจอันสวยงามเนาะ ให้ค่าน้ำชากาแฟ พี่น้องเป็นน้ำบ่ได้น้ำชากาแฟเนี่ยบ่มันรุดรุดเข่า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 รุดรุดอยู่นี่นะครับเนาะคันได้ค่าน้ำชากาแฟแล้วมันก็สิบ่รุดดอกบัดนี้พี่น้องนะครับ เอาพี่น้องครับอย่าลืม แคป หน้าจอไว้พี่น้องของรัฐบาลไทยพ่อเออของรัฐบาลไทยเจ๊อ้อยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ วันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกเจ็ดรัฐบาลไทยเจ๊อ้อยวิ่งบนล่างเก้ากับหนึ่งพี่น้องจับคู่หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าหนึ่งพี่น้องนะครับฝากไว้ติดตามไว้น้ำแน่ก็แล้วกันสำหรับของเจ๊อ้อยเนาะงวดที่ผ่านมาวันที่สิบหกพฤศจิกาสองหนึ่งตรงๆเด้อพี่น้องเด้อเขาเบิ่งย้อนหลังในคลิปได้พี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เลยพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ